ไปเร็ว
อัดคลิป
ไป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 
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรนะ
สกรรม
สกัมครับ วันนี้ผมก็จะไปล่าสัตว์กับพวกพี่สองคนนะครับ จะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
มานี่
เดี๋ยวรอพี่คนนึงก่อนครับ
มานี่อยู่หลังบ้านเดินไปไม่ขับรถ
เอาอยู่
เราจะล่าแถวบ้านหรือเปล่า
น่าจะล่าแถวบ้านนะครับ
เดินเป็นแนวนอน แล้วก็มอง สัตว์ไปด้วย
เจอแล้วครับ
ฮะ
หนู
อะไรบอกก็ อะไรก็แค่บอกว่ามองสัตว์ปะก็เราไปล่าสัตว์
ไม่
อะไรไม่ได้ด่าอะไรซะหน่อย ถ้าเจอนกก็ได้นะนกมันก็กินได้เหมือนกันเฮ้ยข้างบนนกเหี่ยวเหรอ โอ๊ยมึงบินเร็ว ระวังเจอหมีอะหมีแม่งวิ่งไล่เลย
เดิน ยิงดิครับรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียงเฮ้ยค่อยๆย่อไว้ย่อไว้ เมื่อกี้เสียงเหมือนไอ้นี่เลยอะ ตัวอะไรวะลาปะ
แพะ
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราได้ยินเสียง
แล้วมึงมาเดินเป็นกระจุกทำไม ช่วยกันมองหาสิ
เพราะเพิ่งมาเล่นครั้งแรกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้ว ขาว
เฮ้ยนู่นไงเจอแล้ว นู่นหน้าพี่เลยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็น
อย่าวิ่งเข้าไปเราต้องอ้อม อย่าเพิ่งยิงปืนนะหนีแน่ เห็นรอยตีนสัตว์ปะ
เห็นพี่
เออตามรอยตีนไป
วะ
มันอยู่ด้านบน เดินเดินเดิน ไปไหนแล้ววะ เราไม่เห็นรอยตีนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง ย่อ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  เราจะล้อมหน้ากับล้อมหลังนะอยู่หลังไว้นะเดี๋ยวพี่จะไปข้างหน้าเห็นเป้าหมายหรือยัง
แล้วเห็นแล้ว
อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงตอนนี้นะ
ปากมันลั่น
เฮ้ยสองตัว อยู่ในพุ่มไม้หนึ่งตัวแล้วอยู่ตรงต้นไม้หนึ่งตัว
มี เดี๋ยวตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาตัวต้นไม้แล้วสองคนยิงตัว ตรงพุ่มโอเคไหม
ครับ
ยังไม่เห็นเลยนะ
เห็นเป้าหมายหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ในพุ่มไม้อ่ะ
ย่อนะอย่าวิ่งนะถ้าวิ่งมันหนีเลย เจอหรือยังเนี่ย หนึ่ง
เห็นแล้วพี่ ยิงเลยปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกตัวหนึ่งมันไปไหนแล้ว ยิงเอ้ย ไอ้ปืนโอ้ยโอ้โห มันจุดมันขวิดพี่
เป็นไรบ้างพี่ พี่ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
แล้วกดตัวพี
มันไปไหนแล้วมันชนพี่ เมื่อกี้แม่ง
กระเพก
ลืมเช็คกระสุน เวรกรรมจริง
ชนกระเพกเลย
กวนตีมาก
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งยิงหนูก็ยังไม่ยิง แล้วมันเห็นใครอ่ะ
ไม่เห็นพี่ไง มันเห็นพี่มันก็เลยวิ่งมาหาพี่
เฮ้ยเห็นแล้วพี่
ไหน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 
นู่นพี่นู่นต้นไม้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไม่ยิง
เพิ่งยิง หนึ่งเอาคำสั่งได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ยังไม่พร้อมยิงนะ พี่ยังไม่ใกล้พอ เอ้ยเอ้ย
เดิน
ระยะนี้พี่ยิงได้แล้ว
ใกล้จะถึง ยิงได้แล้วใช่ไหม หน่อยหน่อย
เอายัง
3 2 1
ตายแล้ว ยิงศพเหรอ
ใครกด ยิงรัวเลยวะนะ
ยิงรัวเลย
บ๊ายบาย
ยิงรัวเลย ยิงศพ
แลกครั้งเดียวพอหนึ่งเปล่ารถมาไป <laughs>
ศพตั้ง
ไม่บ้านอยู่แค่นี้เอง
พี่แรกเกิดกด
ว่ายังไม่ตายยิงซะหมดแม็กไม่มีแล้วเลย ไม่มีกระสุนแล้วเลย
เกิดกด
พวกล่อหมดแม็กเลย ไปเดี๋ยวเราไปย่างกัน เดี๋ยวเอาน้องกลับบ้าน มาเดี๋ยวย่างเนื้อก่อน อย่างแรก ครับมาย่าง ได้แล้ว ไฟแช็กอยู่ไหน ได้เนื้อ อันนี้พี่หั่นตัวอยู่นะหั่นอย่างอื่นไป เติมฟืน แล้วก็จุดไฟหั่นเองหั่นเอง ทำอยู่ ใช้4 อันหรือ5 อันนะ นี่ได้แล้ว วางใกล้ๆไฟแต่ว่าอย่าใกล้มาก ดิบอะต้องใช้ เช็คสถานะ ต้องเป็นฮอตกับรอ ฮอต รอเรื่อยๆ สุกแล้ว ใครหิวบ้าง
ผม
มา นั่งดิ
ทำไมยังไม่ได้ได้เลย
<laughs> ค่าเปอร์เซ็นต์หิวเท่าไหร่
ศูนย์
กินไป2 ครั้ง